คู่ผสมรุ่นอายุต่ำกว่าสิบสามสิบห้าปีนะเซตที่หนึ่งครับศูนย์เท่า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเท่า สองหนึ่ง สามหนึ่ง อ่ะได้ สองไม่มีแล้ว สามหนึ่ง สามแล้ว สองสาม สี่สอง อืม ห้าสอง หกสอง
โอ้หัวใจจะวาย
หายฉีกรอบ สามหก
ยาวๆตีง่ายๆทำอะไรไม่ได้ก็ค่อยตีออกไป
สี่หก เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดหก เจ็ดแปด เก้าเจ็ด แปดเก้า
มันถอยแล้ว
สิบแปด
บอกไม่ได้สมาคมมันไม่สามารถ ถ้าเราไม่กระตุ้นตัวเองให้เข้า
เก้าสิบ
เฮ้ยแพ็คกระตุ้นตัวเองว่าต้องเข้าหน่อยนะโมบอกด้วย
สิบเอ็ดเก้า พักครึ่งเซตที่หนึ่ง
นักกีฬาที่จะลงทำการแข่งขันในรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขอให้มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเวลานี้ค่ะ นักกีฬาที่จะลงทำการแข่งขันในรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขอให้มาเตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิบเอ็ดเก้า fanfan เป็นฝ่ายเสิร์ฟ ทำไมฟาน สิบสองเก้า
ได้แบบแป๊ก ได้ลูกแป๊ก
ยิ้มไม่หุบเลย สิบสองเก้า สิบสิบสอง
ยัดยัดไปหามือให้เร็วอะจับข้อมือไม่ต้องมา ข้อมือยัดกลับมา
โอ้โห สิบเอ็ดสิบสอง
ท่านใดที่ทำเรือหล่นหายสามารถมารับคืนได้ที่โต๊ะดำเนินการแข่งขันค่ะ ท่านใดที่ทำเรือหล่นหายสามารถมารับคืนได้ที่โต๊ะดำเนินการแข่งขันค่ะ
ฟานเอาเลย เอา เอาอีกที เอา เออ สิบสองเท่า อืม
ไม่เหวี่ยง
สิบสามสิบสอง
ลูกนี้ตีเหวี่ยงไม่ไปนะใช้เคาะข้อมือ ไม่ตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
อ่า
สิบสามเท่า
รัดเข้าไปให้เต็มไม้อ่ะเคาะเคาะใช้ข้อมือตีเคาะออกไป ใช้ข้อมือเคาะออกไป เออ
สิบสี่สิบสาม
ไปนะใช้ข้อมือเคาะนะอย่าเหวี่ยงนะ ป้าออกเปล่าวะ
สิบห้าสิบสาม
อ่าใช้ข้อมือตีนะ ข้อมือ ข้อมือเฉยเออแค่ใช้ข้อมือพอนะ
สิบหกสิบสาม
ไม่เหวี่ยงนะ ป้า ป้าเอ้ยไอ้ที่น้ำมนต์ตรงนี้ เยี่ยมเพราะอะไร แน่นอนแล้ว แน่นอนเปล่า อยู่ไม่อยู่
อืม
อยู่ไม่อยู่
สิบเจ็ดสิบสาม
ใช้ข้อมือตีนะ อ่ะอ่าพา
สิบแปดสิบสาม
ออกเปล่า ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
สิบสี่สิบแปด
ออกสองลูกตีสองลูก ออกหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยตอบเป็นเล่น ปาก ข้อมือไป หายล่อเลย เสร็จเลยเสร็จเลยทำเป็นเล่น
สิบห้าสิบแปด
เฮ้ยจะทำเป็นเล่นนะ มันเริ่มผ่อนเริ่มช้าแล้ว เร็ว เยี่ยม ออกก็เปล่าวะ ไม่ทันแล้ว
สิบหกสิบแปด
นั่นแหละ
สิบเก้าสิบหก
ไอ้หมีไอ้หมี ไอ้หมีกันวัว เฮ้ยเอาย่อ ไอ้เหี้ยลูกนี้
ยี่สิบสิบหก
อะไรวะ อ่ะ
ยี่สิบเอ็ดสิบหกจบเซตที่หนึ่งฟานฟานกับผิงเป็นฝ่ายแพ้
ดี ดีนะขอดไม่มีไอ้หมีนั่งอยู่ไอ้เหี้ยคอยกำกับ ไอ้หมีคอยกำกับ ไอ้คูณสองนะหมี ไอ้อย่างนี้ได้คูณสองเลยอ่ะ ทำหลายหน้าที่ ทำทุกอย่าง
เล่นอยู่ห้ามถ่ายห้ามถ่ายห้ามถ่าย เออเสียมารยาทห้ามถ่ายห้ามถ่าย
ไม่รู้เขาชี้ถูกอยู่แล้ว แล้วกรรมการไม่เห็น ก็ไม่รู้ใครตบมันเร็วมากจนกรรมการมองไม่ทัน แล้วทำไง กรรมการมองไม่ทัน
เซตที่สองศูนย์เท่า
เออ
หนึ่งศูนย์
ได้ตลอด ที่อยากจะเข้า แพตตี้บอกปีนี้ไม่ชอบเลยไม่สนุกเพราะว่าได้ตีน้อย เฮ้ย
หนึ่งห้า
โอ้โห
สองหนึ่ง
ฝั่งนี้ไม่ร้องฝั่งนู้นร้องแล้ว
ได้ครับ
สามหนึ่ง
เดี๋ยวโทรเรียกพี่หน่อย
มีคนนับ
สามหนึ่ง
ไม่เมา ได้ได้เลย โอ้โห เอาเลย
สี่หนึ่ง
ตาย
ห้าหนึ่ง
โอ้โห
หกหนึ่ง
ใจเย็นๆลูกใจเย็น แมตช์ที่ยี่สิบแปด ธนพัฒน์เกิดศรีพันธ์จากนามิล่า และสาว
เจ็ดหนึ่ง
จากธนพรสร้อยทองจากสมาคมกีฬาเก่า และทางสุรประกาศจากวชระ badminton กรรมการผู้ตัดสินอรยารุ่งวัฒนดวง กรรมการประจำการถ่ายรูป
แปดหนึ่ง
หาเห็บให้ป่านะ
เก้าหนึ่ง
สนามที่สองประเภทคู่ผสมรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ ยี่สิบห้า ณัฐวุฒิ ศรีแก้วและธนพร ดีอารมณ์จากสมาคมกีฬา
สิบหนึ่ง
นายสุรพัฒน์ แท่งณรงค์จาก
หนี ชี้นำ
กรรมการผู้ตัดสินคุณจารุพัฒน์ ยดาอารมณ์ กรรมการกำกับการส่งลูกคุณสุพัฒน์คุณสุพัฒน์ อินเดียว
สิบเอ็ดหนึ่งพักครึ่งเซตที่สอง
ออกเอาออก เจอกันทุกวัน ทุกรุ่นเลย
ใจเย็นๆนะลูก
สิบเอ็ดหนึ่ง สองสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด
โอเคมาดูครับ ครับพี่เดี๋ยวผมพีเคมาดูครับโม ต้องตีเฉยเลย นี่นั่งคิดดาว
สี่สิบเอ็ด
โมตี อืมทำมันเล่น เริ่มผ่อนแล้ว
ห้าสิบเอ็ด อืม สิบสองห้า สิบสามห้า หกสิบสาม
สนามที่สี่ประเภทคู่ผสมรุ่นอายุต่ำกว่า
เจ็ด
สิบเจ็ดปีรอบก่อนรองชนะเลิศ
สิบสาม
แมตช์ที่สิบหก ชานเทพ สิริพลและณัฐภากร บุญวาสนาจากเมืองชลา badminton คลับ กับชัยพัฒน์ สิริวัฒนกุลจากทีมไทยแลนด์และธนิพร
โอ้ย
ภาคคำ
สิบสี่เจ็ด
กรรมการผู้ตัดสิน ธนราธร สุวรรณโชติ กรรมการปฏิบัติการส่งลูกคุณกรวัฒน์ งามสร
โอ้โหมันตบได้ไงวะลูกนี้
สิบห้าเจ็ด ไม่คิด ไม่คิดว่าจะ แปดสิบห้า
โค้ชใหญ่สั่ง
อืม สิบหกแปด
เฮีย นักกีฬาตกใจหมดเลย
เก้าสิบหก
โอ้ย เสียยับสูงเกินไป
เจ็ด เก้าสิบเจ็ดเก้า สิบแปดเก้า สิบเก้าเก้า เฮ้ย ยี่สิบเก้า โอ้ย ยี่สิบเอ็ดเก้า จบเซตที่สอง ฟานฟานกับผิงแพ้สองต่อศูนย์เซต ตกรอบแปดนะครับ ของฟานฟานตอนนี้ไม่มีเหลือแล้วนะครับตกรอบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันสนามหน้านะครับสวัสดีครับ